โอเคครับ
แผลในตัวนะคะ นนท์ไปอยู่กรุงเทพเป็นไงบ้างคิดถึงสาวๆภูเก็ตบ้างไหมอ่ะ
ครับ โอ้ดีครับดีครับดีครับ
ฮะ ดีคืออะไรคะ
ก็ ที่นู่นก็ดีที่ที่นี่ก็ดีครับที่
อ้าว
ที่นี่ดีกว่าอยู่แล้วผมอ่า
อ่า ใช่ไหมคะ
ก็น่ารักดีครับก็ต้องบอกว่าจริงๆคือปีนี้เนี่ยจะได้กลับบ้านมาบ่อยมากกว่าหลายๆปีก่อนหน้านี้ครับปีนี้มีมีโอกาสได้ได้มาทำงานแล้วก็มาพักผ่อนด้วยซึ่งซึ่งเราก็กลัวว่าเออเขาเห็นเราไปแล้วในปีนี้ก็จะเบื่อเราไหมนะครับซึ่งก็
อ๋อ เบื่อไหมคะ
ต้องบอกว่า
ไม่อ่าโอเคชื่นใจ
กัดฟันพูดนะครับน้องคนนี้กัดฟันพูดนะครับเมื่อกี้นะครับเอาไม่ใช่
พี่พี่จ้างมา
ก็ต้องบอกขอบคุณมากครับชาวภูเก็ตยังน่ารักเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงครับเรารู้สึกดีใจมากวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับตอนนี้นนท์มีผลงานอะไรบ้างคะเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับซีรีส์ยูปรินครับชื่อเพลงว่า
เอ๊ะ
มีหน้าม้าราคากั่นเองด้วยนะครับ
นี
เจ็บที่ยังรู้สึกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเข้าไปสามสิบสองล้านวิวแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับเพลงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ
แล้วก็ฝาก Journey the Series ครับทางช่องสามครับทุกวันพฤหัสนะครับหลังข่าวสามมิตินะครับห้าทุ่มยี่สิบเป็นต้นไปนะครับก็ถ้าไม่ดูผมนะครับดูพี่เต้ยพงศกรก็ได้นะครับดูพี่แนท Universe ก็ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
เพลงประกอบละครทางช่องสามด้วยครับพ่อโคหัวป่าครับคาดว่าน่าจะได้ฟังกันปีนี้แล้วก็รวมไปถึงซิงเกิลใหม่ครับ หลายอย่างนิดนึงครับผม
โอ้โหผลงานเยอะเยอะ
ก็ซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับประมาณปลายปีนี้น่าจะได้ฟังกันแล้วก็ฝากทุกๆผลงานด้วยครับในส่วนของโปรดิวเซอร์ จี เอ็ม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่า ค่ะ นี
ขอบคุณมากครั่บ
แม่ยกเยอะนะคะในในวันนี้นนท์มาแล้วแล้วเราก็มีของรางวัลเยอะอ่ะเดี๋ยวให้ธนนท์ช่วยแจกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคค่ะเอาขอผู้เชิญรางวัลนะคะเป็น
ว้าว เป็นไม้ไงอ๋อล่ม
ช่วงนี้ยังอยู่หน้าฝนไงก็เป็นร่มสี่คันเดี๋ยวคุณพี่วัด
ว้าวว้าว
ขออภัยค่ะเดี๋ยวคุณพี่ช่วยถือให้นะคะ
อ่าครับ อ่าครับ
อาแจกยังไงดีล่ะ ให้
จะยังไงดีฮะ
อ่า อ่ะเล่นเกมอะไรดีคะ
เล่นเกมเหรอ
เออเล่นเกมอะไรดีคะ
อ้าว
ให้ให้ให้นนท์ถามเกี่ยวกับ
นึกไม่ออก ถามดีกว่าอ้าว
อ่าเกี่ยวกับตัวนนท์ดีกว่าว่า
เกี่ยวกับผม
เป็นแฟนคลับจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเนี่ยต้องตอบได้นะคะ
ว้าว เอาแล้วไงถ้าน้องตอบไม่ได้นี่ผมซวยเลยนะ เอาเอาจริงเหรอฮะงั้นเราเราถามเด็กๆก่อนนะครับเราเริ่มจากเด็กๆก่อนนะครับเอาถามง่ายๆถามง่ายๆ
ลองไหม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  ค่ะ
เอ่อคิดเห็นยังไงกับระบบเศรษฐกิจในประเทศไทยปัจจุบันครับ
โหง่ายมากเลยไม่ซับซ้อนเลย
เออ เออตลกตลกแล้วส่งเสียงกันดังเลยนะครับ
นนท์ครับ
ร้องเพลงเราไม่ค่อยร้องกันเลยนะครับ
ค่ะ
คิดยังไงครับเอ่อง่ายๆนะครับพี่ชื่อ ยังไม่ได้ถามนะครับผมเราข้ามไปนะครับ พี่เป็น The Winner นะครับของ The Voice Thailand นะครับซีซั่นที่เท่าไหร่ครับผม
ฮะ
น้ำมันน้ำมันสงกรานต์นะครับผม
เขาอาจจะจำสับสน
ซีซั่นไหนฮะโอ้โหจริงนะเนี่ย เอาขอแบบ เราขอแบบกรีดร้องกรีดร้องมาเลยเดี๋ยวจะมองไปด้านนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ด้านนี้ดังดังจริงๆครับเมื่อกี้คนไหนฮะสองคนนี้ครับเมื่อกี้คนไหนฮะ
พี่ว่าเสื้อแดงนะ
เออแสดงนะ
ใช่เพราะว่าพลังเขาส่งมาถึงเรา
มาแสดงครับ
อย่างสูงเลยนะคะ
ผมเนี่ยนะครับตอบดีๆนะครับ
ค่ะ
โอ้ผิดมากเลยนะ นนทนนท์เนี่ยนะฮะตอนที่ยังใส่หมวกนะครับ
ค่ะ
ใส่เสื้อเชิ้ตตัดอ้อยนะครับกางเกงยีนนะครับ ผมเป็น The Winner ของ The Voice Thailand ซีซั่นที่เท่าไหร่ครับ
อันหนึ่งค่ะ
ซีซั่นหนึ่งค่ะ
ค่ะอันนี้ของแท้ไง
ซีซั่นหนึ่ง
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะเอาไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
คนแรกคนแรกเอาคนที่สองค่ะ
อ่ะ ในหัวต้องคิดคำถามไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เอาเกี่ยวกับเพลงก็ได้นนท์
อ๋อเอานี้ก็ได้
อะไรคะ
ผมอยู่ อ่ะเดี๋ยวนะครับพอเรา ถามปั๊บให้ยกมือดีกว่านะ
ค่ะ
ยกมือเอาขอเป็นด้านโน้นบ้างด้านโน้นบ้างนะครับกระจายกระจายกันไป
ค่ะเอามาทางนี้มาทางนี้
ด้านนี้นะครับผมอยู่ ทีมโค้ชอะไรฮะในตอนที่ประกวดครับ
เอายกมือเลยค่ะ
อ่าอ่าผมแข่งคนนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคนนี้ก่อนนะครับโค้ชทีมใครครับ
โค้ชอะไรคะ
โค้ชก้องครับ
โค้ชก้องนะครับ ยืนยันไหมครับ
ยืนยันครับ
ยืนยันก็เอาไปเลยครับผมขอบคุณครับ โอ้ยเริ่มหมดแล้วนะเนี่ยเริ่มหมดแล้วนะเนี่ย
ยังมีอีกยังมีอีกรางวัลยังมีอีกนะคะ
โอ้เราจะเอาลึกๆกันเลยเหรอฮะจะมีใครอยากรู้เรื่องส่วนตัวผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาเรื่องอะไรเอาเพลงดีกว่าเพลงดีกว่า
ค่ะ
เพลงที่ผมไปร้องประกอบในซีรีส์ You Prince นะครับ
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าเอาตรงกลางนี้นะครับชื่อเพลงว่าอะไรครับ โอ้
คุณพี่คนนี้เลย
น้องนักเรียนก่อนนะครับ
เอาให้คุณน้องก่อนใช่ไหมคะ
ชื่อเพลงชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เจ็บที่ยังรู้สึกค่ะ
เจ็บที่ยังรู้สึกเอาไปเลยครับผม หมันแล้วนี่หมันแล้วครับผม
อีกหนึ่งรางวัลนะคะ
<laughs> ต่อไปเราจะดูกว้างๆเลยนะครับเราจะดูกว้างๆเลยนะครับ เราจะถามอะไรดีฮะเริ่มหมดคำถามแล้วนะครับ เราจะถามเรื่องอะไรกันดีฮะ เอ่อ อ่าผมปีนี้นะผมมีซีรีส์ที่ผมร่วมเล่นกับพี่เต้ยพงศกรนะครับ
ครับ
แล้วก็กับพี่แนทนะครับเป็นซีรีส์ท่องเที่ยวนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อรายการซีรีส์นะครับว่า อะไรครับผม โอ้นั้นยกก่อนนะครับ ท่านยกก่อนนะครับ
คนที่อยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ฮะข้างหลังครับผมข้างหลังครับข้างหลังครับขอโทษครับ
คุณ
ขอโทษจริงๆครับ
คุณพี่เดรสสีฟ้านี่นะคะ
คนนี้เขาเขาสวยกว่าจริงๆครับผมต้องต้องยอมจริง อ่ะเอาไปเลยครับผมยังยังไม่ตอบ
ยังไม่ตอบ
ผมซีรีส์นะครับมีชื่อว่าอะไรครับผมที่ผมร่วมเล่นด้วย
Journey the Series ค่ะ
Journey the Series ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
รับไปเลยค่ะถูกต้องค่ะขอบคุณครับเรียบร้อย
โอเค ค่ะยังไม่เรียบร้อย
เอาเหรอครับโอ้ย
มีอีกสองรางวัลแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวคุณพี่ขอคิดโจทย์เองเพราะว่าเป็นนี่ตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะมันจะต้องยากขึ้นมานิดนึงขออาสาสมัครสองคนที่ร้องเพลงของนนท์ได้แล้วก็บอกว่าเป็นเพลงอะไรขึ้นมาร้องให้นนท์ฟังแล้วก็บอกว่าเป็นเพลงอะไรดีไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ อ่า ครับ ว้าว อ๋อดีครับดีครับ
ถ้าร้องเนื้อถูกชื่อเพลงถูกต้องก็รับไปเลยค่ะตุ๊กตาคนละตัวนะคะเอาสองคนมาเลยรถไฟมาแล้วเนี่ยนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเอาใครอีกคนที่ยังไม่ได้รับรางวัลแล้วกันนะคะคนที่ยังไม่ได้รับรางวัลเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาด้านบนเวทีเลยค่ะขึ้นมาเลย
อ่า อ่า อ่ะมาเลยครับ เราขอเป็นวัยรุ่นแล้วก็ใจรุ่นบ้างนะครับ
ค่ะ
ขอเป็นสองสองแนวเลยอยากอยากฟังเพลงแนวที่แตกต่างครับผม
ใช่ได้อยู่บนนี้ได้ยืนยืนใกล้ๆถนนด้วยนะคะมา
ได้ครับขึ้นมาเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันนะครับ ไม่ต้องผลักเพื่อนอ่าขึ้นมาแล้วหนึ่งคนใครหนึ่งคนนะครับ
อ่ามาแล้วหนึ่งท่านนะคะขออีกหนึ่งคนค่ะขออีกหนึ่งคนขออีกหนึ่งคน
ยังไงครับเยาวชน
เด็กๆเด็กๆว่าไงลูก อ่ามาเลยค่ะมาเลยมาเลย
อ๋อเมื่อกี้ยกมือนะครับแต่พอร้องเพลงปั๊บไม่เอาเลยนะครับ
ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ง่ายๆนะคะแค่ท่องได้
ได้นะฮะ
ท่องเนื้อเพลงได้แล้วก็รู้ชื่อเพลงนะคะ
มามาเลยครับมาได้เลย ได้เลยนะครับ
โอเคนี่ทีมเดียวกันปะเนี่ยแต่งตัวคล้ายๆกันเลยนะคะ
ใช่ครับมา
เอามาเลยค่ะทิ้งสมบัติให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเพื่อตุ๊กตานี่เราทำได้นะคะอ้าวเดี๋ยวขอทราบชื่อนิดหนึ่งค่ะ
มา ใช่
ธรรมกรค่ะ
อ๋อคุณธรรมกรนะคะที่เมื่อกี้มาแข่งเป่ายิงฉุบด้วยถูกต้องนะคะ
อ๋อ เอาจริงเหรอฮะ โอ้นี่แสดงว่าที่บ้านขายของใช้ใช่ไหมฮะ น่าจะมาหาที่นี่นะครับอ่ะต่อไปครับชื่อพี่อะไรครับ
ธีรนุชค่ะ
คุณธีรนุช
ธีรกรกับธีรนุชนะครับ
ค่ะ ธรรมกร
อ๋อธรรมกรกับคุณธีรนุชนะครับ
ค่ะกับธีรนุชนะคะคล้ายๆกันด้วยค่ะอ่ะใครจะร้องก่อนดีเอาเป่ายิงฉุบแล้วกัน
อ่ะ
เป่ายิงฉุบเอาเป่ายิงฉุบก่อนให้ให้แบบว่าเข้ากับกติกาของเราหน่อยไม่เป็นไรค่ะคุณพี่เป่ายิงฉุบ โอเคค่ะ
เรียบร้อยครับ
คนแพ้ร้องก่อน
อ่าแพ้ร้องก่อนนะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะพร้อมไหมคะ มาจำเนื้อได้
กติกาเกมคือยังไงนะครับทวนอีกทีฮะ
ให้ร้องเพลงของธนนท์แล้วก็บอกว่าชื่อเพลงอะไรแค่นั้นเอง
อ๋อ ชื่อเพลงอะไร
ค่ะจะได้ชื่นใจหน่อยนะคะชื่นหรือไม่ชื่นไม่รู้ลุ้นกันอีกทีโอเคไหม
อ่า
พร้อมไหมคะคุณพี่ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเริ่มค่ะ
เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรัก ยังมีแต่เธอ อยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบ เธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ
โอ้โห นี่ธนนท์น้ำตาไหลพรากเลยนะคะเดี๋ยวชื่อเพลงอีกนิดนึงชื่อเพลงค่ะ
ใช่
เจ็บที่ยังรู้สึก
อือหือ
โอ้ ได้ยินแล้วโอ้ตอนแรกพอร้องบอกคำแรกน้ำตาไหลเลย
ค่ะเพราะว่า
เหยียบเท้านะครับผม ใส่ส้นสูงด้วย
พี่เขาอินมากเลยนะคะ
โอ้ย อุ้ยโทษครับ
นี่
โอ้นี่เป็นคนขำแรงมากเลยนะเนี่ย
นนท์ไปทำอะไรพี่
ขำทั้งตัวนะครับผม
ค่ะอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นก็มอบตุ๊กตาไปเลยนะคะ
อืม รับไปเลยครับผมรับไปเลยครับผม
อ่ะมามาถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวช่างภาพสื่อมวลชนวันนี้รอยเตอร์
ขอบคุณนะครับอ่ะ
ซี เอ็น เอ็น เรามากันหมดเลยนะคะทานข้าวอยู่ด้านหลังนะไม่เกี่ยวกับงานเรานะคะ อ่า โอเคนะ
ขอบคุณมากนะครับว้าวขึ้นมาร่วมเล่นด้วย
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ ค่ะผู้ร่วมสนุกของเราด้วยนะคะอีกท่านหนึ่งมาฟ้ามาฝั่งนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับ มา คนนี้อาจจะกดดันหน่อยนะครับเพราะว่าเพลงฮิตเพลงเดียวของผมไปแล้วนะครับผม
ค่ะพี่ธรรมกรเขา เขาเอาเขาเอาเพลงฮิตไปแล้วนะคะล่าสุดแต่ว่ายังมีเพลงฮิตอีกหลายเพลงนะคะคุณพี่คุณพี่ธรรมกรหันมาแบบพร้อมมาก
<laughs> อ่า อืม
yes โอเคพร้อม
ประกอบละครอย่างนี้อ่ะประกอบละครก็มีนะ
อ่า ได้หมดเลย
ประกอบโฆษณาก็ได้นะครับผม
ค่ะโอเคพร้อมไหมคะ ค่ะพอพอบอกว่าละครโอเคพอโฆษณาเริ่มเยอะแล้ว
เอาเอาเพลงอะไรดีฮะ เริ่มเริ่มเริ่มเลือกไม่ถูก
เริ่มงงข้อมูลเริ่มเยอะนะคะ
ปรึกปรึกปรึกษาไหมครับปรึกษาเพลงอะไรดี
เออเออเพลงอะไร
อ่าได้ครับได้
เพลงไหม ช้าเร็วได้หมดเลยค่ะโอเค
โหนี่เอาเพลง Special Project มาด้วยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เจ็บปวดหัวใจ เหมือนใครเอามีดกรีดสวง เมื่อแฟนที่เห็นที่ห่วงโหพุ่มพวงกำลังนอกใจ เปิดทางให้เขา มีเธอตั้งไม่เท่าไร เข้ามาฐานะเพื่อนใหม่ แล้วกองไฟก็เจอน้ำมัน
ว้าว โอ้
หัวใจมีสายเรียกซ้อน
อ่าเป็น Special Project ครับ
โอ้ หัวใจมีสายเลขสองนะคะจะเสียสมาธิก็ไอ้ตรงซาวของนนท์เนี่ยแหละ
อ่า เอาผมผมช่วยฮะผมช่วยเมื่อกี้
มันตุ่มปะตุ่มปุ้มตุ่มปะตุ่มปุ้มยังไงไม่รู้นะคะ
ได้ได้ไหมได้
อ่ะโอเคเอามอบกันเลยสิคะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
เอออ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปจ้ะ
อ่ะกลับเลยครับ
คนที่แข่งขันเป่ายิงฉุบนะคะสิบท่านสุดท้ายเดี๋ยวเชิญด้านหลังเวทีเลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะ
ขอบคุณครับ
ทำการแข่งขันกันในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ
ว้าวเดี๋ยวมีอีกแล้วฮะ
ใช่ค่ะมี
ผมผมอยู่ด้วยใช่ไหม
ดีดีกว่าไหมเป็นสักขีพยานแล้วก็ร่วมแจกรางวัลให้ดีไหมดีไหมนะคะโอเคอ่ะจิบน้ำสักนิดนึงไหมคะ
ดีกว่าอ่ะได้ได้ได้ครับอ่ะ ได้ครับ เอาได้เลยครับ
นะคะตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหมคะด้านหลังเวที พร้อมไหมพร้อมไหมโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสิบท่านบนเวทีเลยค่ะ
เย้
มามาขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะปรบมือเกรียวกราวปรบมือเกรียวกราวนะคะ
เย้ครับ
เป่ายิงฉุบอ่ามาด้านนี้แล้วนะคะ
อ่าด้านนี้ครับ
นี่นะคะ
โหดนตรีแบบว่า
เราใจมาก
อ่ามีหน้าม้าระฆังกันเองตรงนั้นด้วยนะครับ
เขามี เขามีแฟนคลับของเขาเองนะคะ
<laughs> ว้าว
สิบท่านนะคะตอนนี้ห้าแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
หกเจ็ด
ว้าวมีพนักงานด้วย
ค่ะ มีมีด้านนี้ด้วยไหมคะ
เสร็จแล้วได้แล้ว
อ้าวคุณพี่ธรรมกรลืมเป่ายิงฉุบเลยดูซิพอได้ตุ๊กตาจะกลับบ้านแล้วนะคะ
โห
มาก่อนมาก่อน
นี่ถ้าเป็นนักเตะนี่ก็เรียกว่าค่าตัวสูงมากนะครับคนนี้นะครับ
นะคะอ่ะโอเคครบไหมคะครบยืนโค้งๆสวยๆค่ะยืนโค้งๆสวยๆนะคะ
อ่าขยับเข้ามาครับ
โอเคนะคะ
โอเค
อ่ะคู่แรกเอาจากฝั่งนี้ดีกว่าเนาะคนที่ยืนชิดๆกันเลยนะคะอ่ะคู่แรก ใช่ อ้าวคนที่มีอาวุธอยู่ในมือนะคะมายืนตรงนี้เลยนะคะโอเคหันไปมองถนนนิดนึงขอกำลังใจหน่อยเอามือ
อ่า ผมอยู่อยู่อยู่ตรงกลางไหมฮะ
เอาดีค่ะดีค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเขาหันมาก็ช่วยดูให้นิดนึงนะ ว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะโอเคไหม
อ๋อ ได้เลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวถามชื่ออีกทีแล้วกันคุณ คุณก๊อฟแล้วก็คุณ
คุณตีครับ
คุณตีนะคะคุณก๊อฟกับคุณตีนะคะมาในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะถ้าคุณก๊อฟกับคุณตีพร้อมแล้วเป่ายิงฉุบ
คุณตี
เป็น กรรไกรกับกรรไกรนะคะ
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
คู่นี้ใจตรงกันคู่นี้ใจตรงกันนะคะไม่เป็นไรใจเย็นๆเอาอีกรอบ
อ่า อันนี้เรื่องเป่ายิงฉุบเราไม่ได้เรื่องทายใจใช่ไหม
นะคะไม่ไม่ได้ใจ โอเค
โอเคครับ
คุณก๊อฟกับคุณตีครั้งที่สองเป่ายิง
อ่ะ เป่ายิงฉุบ
เป็น ค้อนกับกระดาษนะคะคุณตีเป็นผู้ชนะในรอบนี้ค่ะ
โอ้โห
โอเค
อันนี้เรียกว่าฝึกมาสิบสองเดือนเต็มๆนะครับ
เพื่อที่จะครองแชมป์ในรอบนี้นะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะด้านบริเวณด้านข้างเวทีนะคะอ่าโอเค
อ่า อ่า ได้ครับอันนี้เดี๋ยวเวลาเปิดนะครับเปิดเราเปิดให้ด้านนู้นเลยนะครับเปิดป้ายด้านนู้นนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดมาดูกันอ่า
อ่า จะได้ลุ้นลุ้นลุ้นกันลุ้นกันนะคะคุณ ทรายคุณทรายและคุณ
คุณจิ๊บ
คุณจิ๊บนะคะคุณทรายกับคุณจิ๊บนะคะ
คุณสายคุณจิ๊บนะครับ
รอบชิงชนะเลิศคุณทรายคุณจิ๊บพร้อมนะคะอย่าตื่นเต้นนะอยู่ข้างๆถนนเดี๋ยวหยิบผิดหยิบถูกนะคะโอเคถ้าคุณทรายกับคุณจิ๊บพร้อมแล้ว เป่ายิ
เย้
ง
งชุบ
เออเป็นค้อนกับกรรไกรนะคะ
ว้าว
โอเคค่ะ
เรียบร้อยครับผม
คุณจิ๊บเป็นผู้ชนะในรอบนี้นะคะยินดีด้วยแล้วก็
ยินดีด้วยนะครับ
standby อยู่ด้านข้างเวทีนะคะ คุณ พี่ซิมกับคุณ คุณจิ๊บนะคะวันนี้เรามีสามจิ๊บนะเข้ารอบมาสองสองท่านเลยนะคะพี่ซิมกับคุณจิ๊บพร้อมนะคะจะหันไปยิ้มกับธนนท์หน่อยไหมถ้าเขินนะเอาตายละซิมเขินนะ
มีเขินด้วย
เขินปิดหน้าเลยนะคะ <laughs> ให้กำลังใจโอเค
อ่ะ
พี่ซิมกับคุณจิ๊บพร้อมแล้วเป่ายิง ชุบ เป็นกระดาษกับค้อนนะคะ
ว้าว
พี่ซิมเป็นผู้ชนะค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
เยี่ยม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 ยินดีนะคะยังมีอีกสองคู่นะคะก็คือคุณ คุณนนนี่และคุณ
ไบตี้
ค่ะคุณไบตี้นะคะเขาให้หันทางนู้นไม่ใช่เหรอ
นนนี่ไบตี้
<laughs> หันมาทางนี้เฉยเลยนะคะอ่าโอเคคุณนนนี่กับคุณไบตี้นะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะก็
ครับ
เป่ายิงฉุบ ค้อนกับกรรไกรนะคะคุณไบตี้ชนะค่ะโอ้โหดูท่า ท่าสวยมากเลยนะคะท่าผู้ชนะนะคะและอีกหนึ่งคู่สุดท้ายนั่นก็คือคุณ
นี่
คุณจอยและคุณ วิค่ะ
คุณวีค่ะ
ว้า
คุณวิครับคุณวิ
คุณวินะคะคุณจอยกับคุณวินะคะอ่าโอเคโอเคนะโอเคจิตตั้งมั่นนะคะจิตพร้อมไม่วอกแวกนะคะคุณจอยกับคุณวิคะเป่ายิง ฉุบ
ชุบ ค้อนกับกระดาษครับผม
อ้าวค้อนกับกระดาษนะคะ คุณวิเป็นผู้ชนะไปค่ะ
โอ้โห
โอเค
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะ ค่ะค่ะลงมาก่อนนะคะ
ชนะอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ชนะอีกแล้วนี่เขาไม่ธรรมดานะ อ่าโอเค ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกสองคู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้ห้าคนที่ชนะเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้เราสิบใช่ไหมชนะห้าคนเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาด้านบนเวทีเลยค่ะ
เป็นผู้เข้ารอบเหรอครับอืม
รอบรอบรอบใช่ใช่ใช่เราจะเฟ้นหาคนที่จะได้สองหมื่นวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ว้าว
ห้าครบแล้วนะคะ
ดีจังเลยนะครับ
ขออุปกรณ์ด้วย
เอายิงฉุบเฉยๆก็ได้สองหมื่นนะครับผม
อ่ะ เริ่มจากด้านนู้นบ้างดีกว่า
ครับ
เริ่มจากด้านนู้นบ้างดีกว่านะคะ อ้าวค่ะ เชิญ คุณตีแล้วก็คุณจิ๊บนะคะโอเค ก็คือจับคู่ได้สองคู่แล้วก็อีกท่านหนึ่งแข่งกับทีมงานใช่ไหมคะอ่า
อ่าเอ้ยแข่งแข่งแข่งกับผมก็ได้ฮะ
หรือว่าแข่งกับนนท์นะอ่านี่ธนนท์เสนอตัวขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่าได้ เป็นบ๊วยนะครับผม
อ่า <laughs> คุณจิ๊บกับคุณตีคะถ้าพร้อมแล้ว เป่ายิง
เป่ายิงชุบ ว้าวกันไกลกับกระดาษ
โอ้
โอ้โห
ค่ะนี่ต้อง ยอมแพ้กับสุภาพสตรีกันไปนะคะ
เออ
คุณจิ๊บค่ะ คุณจิ๊บค่ะ standby ข้างๆก่อนนะคะอ่าแล้วก็เป็นคู่ของคุณวิแล้วก็พี่ซิมนะคะ
ครับ
มาเลยค่ะมาเลยมาเลยอ่ายืนนะคะ แล้วก็น้องนนท์กับคุณไบตี้เป็นคู่สุดท้ายนะคะ
ครับผม ผมเห็นตั้งแต่ตอนเขายกยกป้ายไปทั้งคู่แล้วฮะ
ค่ะ คุณวิกับพี่ซิมพร้อมแล้วนะคะ
อ่าครับ เป่ายิง
โอ้
ชุบ
เออโอเคกระดาษกับ ค้อนนะคะโอ้นี่
คอ นโอ้โห
ต้องแบบว่ามากับดวงนะคะอ้าวธนนท์บ้าง
อ่ะ เป็นยังไงดี
เดี๋ยวคุณพี่ถือไมค์ให้เอาไหม
เอาได้ครับ
โอเคค่ะ เอาล่ะเอาล่ะนะคะ คุณไบตี้แล้วก็คุณธนนท์นะคะ จะเป็นผู้แข่งขัน แล้วถ้านนท์เข้ารอบอ่ะ ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมให้เขาแข่งต่อเนาะโอเค อ่ะโอเคอ่ะหันหลังเลยนะคะ คุณไบตี้แล้วก็น้องนนท์พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เป่ายิง ชุบ แหมมีตลกด้วยกรรไกรกับ กรรไกรนะคะโอ้นี่หัวใจเราตรงกันนะคะ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบนะคะเอาอีกรอบนะ พร้อมนะ เป่ายิงชุบ กรรไกรกับ กับกระดาษ ถูกใจแม่ยก เกลียวกราวนะคะ
แต่ว่าเราเราให้เขาชนะได้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมีของที่ระลึกให้นะคะใช่ค่ะ
ไม่ได้นะครับผม โอ้
แล้วก็
ต้องต้องต้องฝึก
อีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายที่จะชิงชนะเลิศโอ้ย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 เข้มข้น
อ่า ว้าว ก็เหลือสองคนสุดท้าย
ถูกต้องค่ะ ขอเชิญสองคนสุดท้ายนะคะ
มาเลยครับ ว้าวอ่ะตบมือให้คู่สุดท้ายด้วยฮะ
เอ๊ะคู่นี้นี่เจอกันแล้วใช่ไหมคะ อ๋อยังไม่เจอกันนะคนละจิ๊บกันนะ
อ๋อยังไม่เคยเจอกันเลย
พี่ซิมนะคะ แล้วก็คุณจิ๊บค่ะ โอเค
ครับ